ด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือน้องยูจะขอลาออกแล้ว พวกเราเนี่ยก็แบบว่าคิดว่าถ้าออกมันไปเฉยๆอ่ะเราอยากมีอะไรที่เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่รูปภาพอย่างเดียวเราอยากทำคลิปอำลาให้ด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วก็อยากให้ทุกคนมาพูดอะไรอย่างนี้ อืม ก็เลยถาม
อยากให้เก็บทุกช่วงเวลาของชีวิตไว้อะนะ อืม ตามนั้นแหละ
ที่พวกเราอยู่ด้วยกันโอ๊ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเศร้าอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เฮียเศร้าอีกแล้ว ใครทำเศร้าดิคุยยังไงเฮีย
กูขอโทษ
เออ
เอาเอาเลยเปิดเปิดเลย
โอเค
โยเปิดเลย
อืมอยู่หมดเลย
อืมทำยังไงอะ
เหมือนแถลงอะแถลง
เออสถานการณ์อะ
แต่ไม่อยากให้น้องยูออกนะอยากให้น้องยูอยู่ต่ออยากให้น้องยูอยู่กวนตีนต่อน้องยูไม่อยู่กวนตีนแล้วใครจะคอยกวนตีนพี่อ่ะ
เอองั้นหนู อ๋อพี่ทีเกียร์ครับพี่สามพี่ทีเกียร์สามารถมากวนตีนหนูได้ที่แชทค่ะหนูจะกวนตีนพี่กลับเอง
คือฉันอยากให้แกอยู่ในดิสด้วยฉันยังอยากให้แกอยู่ดิสต่อฉันไม่อยากให้แกไป คือแบบ มันอยู่ด้วยกันมาหลายเดือนแล้วอ่ะเออมันก็มีความผูกพันก็อยากจะให้อยู่ต่อ
พี่ทีเกียร์
ก็เออไม่อยากให้ไปไหนหรอก
พี่ทีเกียร์คำคำพูดต่อไปนี้จะดูเศร้านิดนึงนะ คือ ยังไงสักวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องแยกลากันอยู่แล้วอ่ะ
ก็เข้าใจแต่นี่
มีพบก็มีจากอะไรเงี้ยเหรอ
มันกระทันหันเกินอ่ะคือแบบ
ใช่
พี่ก็เออตอนแรกก็คิดที่อยากจะออกเหมือนกันเว้ยแต่ทีนี้ พี่แบบเออใจพี่ก็แบบยังอยากอยู่อ่ะพี่ก็รักช่องนี้เว้ยพี่ก็เลยยังอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พอพี่ซีมาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวน้องยูจะออกนะพี่ก็แบบ มัน fail fail ไงไม่รู้อ่ะคนมันอยู่ไม่ครบอ่ะ
ทำไมมัน
ไข่ฟึดๆอ่ะ
ทำไมกูจะร้องไห้วะไอ้เหี้ย
ดึงดราม่าเกินไปปะวะ
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ได้โปรดน้องยูช่วยแถลงไขหน่อยครับ
มันอยู่ตรง
โอเคค่ะ
ไม่มีทางได้ไหมให้ฉัน
ได้เงียบก่อน
เดี๋ยวติดติดแล้วก็สิทธิ์ขึ้นมาทำไงเนี่ย
ร้องไห้แล้วนะ ยูออก
เออน้องยู เด็กที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มจะออกเนื่องด้วยจากที่ว่าไม่สามารถกะเวลา การ มาที่ถูกได้ไม่ตรงตามนัดแล้วหนูรู้สึกว่า มันยังไม่ดีพอถ้าหนูทำได้ดีอ่ะหนูควรจัดเวลาให้เป็นกว่านี้ซึ่งตอนเนี้ย พยายามทำมาหลายเดือนแล้วและหนูก็คิดว่ามัน เหนื่อย เออพูดตรงๆว่ามันแอบเหนื่อยนิดหน่อยก็เลยอยากคิดที่จะ ทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันจบจบคือเรื่องเรียนซึ่งมหนึ่งแล้วหนูอยากทำเกรดให้มันดีเพราะหนูต้องใช้ต่อมสองและบ้านหนูค่อนข้างที่จะเครียดเรื่องของหนูเลยคิดที่อยากจะออกจากกลุ่มแล้วไปจัดการเรื่องเรียนตัวเองให้เสร็จค่ะ
ถ้ามีโอกาสอยากจะกลับมาทำอีกไหม
อยากค่ะ
เอทุกคนได้ยินแล้วนะ
พี่จะรอวันที่น้องยูกลับมานะ
โอเคค่ะ
ทุกคนอยากพูดอะไรกับน้องยูไหมครับ
คิดถึงนะอีเด็กเวรถึงแกจะกวนตีนไปหน่อยแต่แบบฉันก็คิดถึงแกตลอดอะฉันไม่อยากให้แกไปไหนหรอกก็ยังอยากให้อยู่ด้วยกันตลอด
พี่ทีเกียร์ค่ะพี่ทีเกียร์ค่ะ
อะไร
พี่ทีเกียร์อย่าลืมห่มผ้าห่มก่อนนอนด้วยนะคะไม่ได้เป็นห่วงแต่เป็นคนขายผ้าห่มค่ะ
ไอเด็กนี่เนี่ยดูดิ
ดูดิ ดูดิไม่งจีบกันอีกแล้วอ่ะ คือแบบเออ
ไม่เอาจริงๆหนูเป็นคนที่พูดสนิทแบบนี้อยู่แล้วนะ
มันคันมืออยากจะเขียนนิยาย
พี่น้ำตาซึมแล้วนะเว้ยแก
ครับว่าไงนะ
อยากจะเขียนนิยายยูริอีกแล้ว
พี่ข้ามต้องการอะไรจากสังคมเหรอคะ
ไม่ได้อยู่แต่ยังไงอะถึงแกไม่ได้เข้ามาแล้วอะแกก็ต้องคอยติดต่ออยู่นะเพราะว่าพี่ต้องดำเนินนิยายต่อและพี่อยากให้นิยายของพี่อะมีทุกคนอยู่ด้วยถึงแม้แบบมันจะไม่ได้ใช้ชื่อใช้ชื่อนามแฝงที่อยู่ในดิสอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพี่อยากให้นิยายของพี่อะมันเป็นที่น่าจดจำของทุกคนอยากให้แบบว่าเออมันมีทุกคนอยู่ในนี้แล้วก็ได้จดจำว่าคือเราเคยคิดที่แบบทำโครงเรื่องนี้ด้วยกันเราเคยคิดที่แบบว่าทำโปรเจกต์นี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้แบบว่าโปรเจกต์นี้มันจะได้มันจะไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยแต่พี่ก็เอออยากจะให้แบบมันอยู่ในมันอยู่ในการเขียนของพี่อ่ะเออมันอยู่ในความทรงจำอะไรเงี้ยเวลาพี่คิดถึงพี่ก็เข้ากลับไปอ่านอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ของคุณอะไรอย่างงี้ป่ะ อืม
อืม
อ่ามีใครจะพูดต่อไหมครับ
เอาเรียงคนเลยไหม
เออเอาเลย ใครต่อเอ่ย
มันต้องมีคนด่ากดอย่าลืมกวนตีนต่อไปไอเด็กเฮีย
งั้นเราก่อนกันละกัน
โอ้พี่เขากับหนูด้วยนะคือจังนะ
อะไร
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
เนี่ยโอ้โหคนอย่างพี่ข้าวพูดถึงเรื่องของหนูแล้ว
ก็ยู
ค่ะ
โชคดี
โชคดี
ช่วงนี้
โชคโอ้โชคดี
โอเคครับ
โชคดีเด้อครับ
ดีด้วยครับ ใครต่อ
ใครอะ
เอาพุดดิ้งก็พูดแล้วเหรอ
ฮะ
พูดยังพุดดิ้งอ่ะ
ยังยังไม่ได้พูดเลย
พูดจีพูดเลยเนี่ย พูดเลย
พูดว่า
อืม
พี่อยากจะร้องว่ะ
นี่ทำไม
เฮ้ยอย่าอย่าร้องนะ
แล้วเรา ไม่พี่ก็คิดเหมือน พี่เกียร์เหมือนกันแหละว่า มีช่วงที่แบบพี่ก็เอองานหนักอะแล้วพี่ก็จะออกเหมือนกันแล้ว ก็ไม่ได้ออกแต่แบบ พอรู้ว่าน้องยูจะออกพี่ก็แบบ แต่มันก็ไม่มีใครกวนตีนจริงๆอะ
มาพูดอย่างนี้พี่ชมหรือด่าคะเนี่ย
ไม่มันไม่มีสีสันมันดูแบบ ยังไงมันไม่มีเด็กน่ารักน่ารักอะไรมาแบบเออมาพูดมากวนตีนมา
โอ้ โอ้โหดูคำ
อะไรเงี้ย อืม
นี่คือความจริงใจของทุกคนที่มีต่อน้องยู
ใช่พี่
เลยครับ
พี่ก็ไม่ได้แบบน้องยูไม่ได้หรอก เฮ้ยคิดถึงน้องยูนะ
หนูก็คิดถึงพี่เหมือนกัน
<laughs>
เล่นอะไรกัน
ไอ้เด็กเหี้ย
เออเออเนี่ยอะไรนะ
เนี่ยเนี่ย
ก็เล่น
อ่าโอเค
ทักก็ได้ตลอดนะ
ก็ถ้า ถ้ากลับมาได้ก็กลับมานะพี่ก็จะรอแล้วกัน
โอเคครับ
ครับ
อืม ดีโอครับ
ตาผมแล้วเหรอ
ดีโอ
ร้องไห้หรือเปล่าซีไม่ร้องนะเพื่อน
ใจเย็นใจเย็น
ให้ให้น้องให้น้องไอก่อนแล้วกันนะ ไอครับไออยู่ไหมครับ
เอ่มอยู่ค่ะ
ไอร้องไห้หรือเปล่า
ก็ถึงแม้ว่าแบบเข้ามาแบบ ถึงจะแบบยังไม่ได้รู้จักน้องยูมากพอแต่ว่าแบบก็แบบเหมือนแบบยังไงอะคือแบบไม่ได้รู้จักใครในนี้มากพอเลยเพราะว่า รู้สึกแบบตัวเองแบบไม่มีเวลาว่างให้เลย ไม่มีเวลาเข้ามาก็รู้สึกแบบ
ก็ไม่เป็นไรก็พูดอวยพรก็ได้
อืมแล้วพอแบบพอน้องยูจะออกมันก็แบบใจหาย มันเหมือนมันขาดมันมันเหมือนมันขาดจริงๆนะมันแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบ ก็เราเห็นเห็นเออแบบเห็นบ่อยๆอ่ะ คือความที่ว่าเห็นบ่อยๆใช่ไหมก็เห็นทุกคนเข้าดีดบ่อยๆอะแหละแล้วแบบพอมันหายไปหนึ่งคนอะมันใจหาย ก็อยากให้น้องยูกลับมา ก็ถ้าแบบ ถ้าหนูอยากกลับมาก็กลับมาได้เสมอแหละ
โอเคครับ
เอ อ่า จีโอพูดคนสุดท้ายแล้วกันอ่า ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะทุกคนพูดไปหมดแล้วอ่ะ <laughs> ทุกคนพูดไปหมดแล้วอ่ะมันก็มันก็ใจหายนะเพราะว่าด้วยสภาพเหตุด้วยสภาพแวดล้อมด้วยเหตุผลด้วยอะไรทำให้หนูจำเป็นที่จะต้องออกแล้วพอมันก็เป็นอย่างที่ทีเกียหรือน้องไอซ์พูดหรือพุดดิ้งพูดจริงๆอ่ะว่าพอเวลาหนูหายไปแล้วมัน มันเหมือน มันเหมือนจิ๊กซอว์มันไม่ครบอ่ะ สมาชิกเราขาดหายไปคนนึงเรารู้สึกแบบว่าเอ้ยมันไม่สมบูรณ์อ่ะ อืม พี่เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ก็กลับก็กลับมาแล้ว ก็อะไรนะ พี่คิดว่า พี่คิดว่าทุกคนอะตอนที่หนูกลับมา ทุกคนอะจะยินดีมากเลยที่หนูจะกลับมา จะจะโคตรยินดีเลยอะ จะเฮมากเลย
ไม่ลึกซึ้ง
แล้วก็พร้อมที่จะรอ ให้หนูกลับมาพี่คิดว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหนนะก็จะรอเพราะว่า เพราะว่าแต่ละคนอ่ะก็คือ รักหนูรักหนูค่อนข้างรักหนูเยอะเยอะเลยแหละอืมเพราะว่าอย่างพี่พี่ก็ชอบเวลาที่หนูเป็นคนกวนตีน <laughs> หนูเป็นคนน่ารักหนูเป็นคนใจใจหนูเป็นคนใสๆหนูเป็นคนที่แบบว่าเวลาชอบเวลาอะไรก็จะพูดออกมาตรงๆพี่เลยคิดว่ามันเป็นมันเป็น เขาเรียกอะไรมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของยูอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงความกวนตีนหรือ คำหยาบคายก็ด้วยก็ดี เพื่อให้มันเขาเรียกอะไรนะปฏิสัมพันธ์กันได้แบบว่าไปในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนให้มันกลายเป็นแบบเป็นครอบครัวจริงๆพี่ก็ โอเคพี่ว่าโอ้โหพอน้องยูจะออกแล้วก็แบบ วันที่พี่ได้ยินข่าวจากไอซีอ่ะพี่เขาจะแบบไอ้เหี้ย น้องจะออก ตอน <laughs> อะไรนะซีตอนมึงบอกว่าอะไรนะตอนเช้าทีเกียร์ ตอนบ่ายน้องยูคือแบบเฮ้ จะออกว่า คือแบบไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำเสียงความดีใจนะเป็นน้ำเสียงแบบเนี่ยความใจหายอะแบบว่า จะออก แล้วพวกพี่สองคนอะคิดกันไปไกลมากเลยว่า ผิดหรือเปล่าวะ <laughs> กูทำอะไร
ไม่พวกพี่ไม่ทำอะไร หนู
กูทำประมาณว่า
หนูพูดตรงๆไปแล้วนะ
ประมาณว่าประมาณว่าแบบ
ได้พูดมาเลย
แล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
พวกพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเว้ยมันผิดที่ว่าหนูอ่ะไม่ดูแลจัดการเวลาของหนูให้มันดีเองอ่ะ
อืมแต่
แค่นั้น
ตอนนั้นคือตอนนั้นคือพี่ได้ยินที่เท่าที่พี่ฟังจากอะไรนะซีอีโอไงพี่ก็แบบว่าเอ้ยใจหายพี่ก็แบบว่าเอ้ยทำอะไรผิดหรือเปล่าก็แบบว่าแต่พอซีอีโอบอกเล่าเหตุผลให้ฟังก็บอกอ๋อโอเคก็ ก็จะยอมรับในการตัดสินใจของน้องแล้วพี่ก็จะรอวันที่น้องจะกลับมา แล้วก็มีเวลาทำงานให้กับมันเต็มที่ แล้วก็กลับมาเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเดิม และก็กวนตีนเหมือนเดิมอย่าง friendly เหมือนเดิม
โอเคครับ
อืมพี่จะรอวันนั้นกันแล้วกันครับไปซีโอ
อย่างที่เคยพูดไป ยูเป็นเด็กร่าเริงยูเป็นเด็กน่ารักแล้วก็เป็นคนเป็นเด็กที่มีอีโก้มีความมุ่งมานะในตัวเองสูง
ใส่ใส่ใจใจอะว่างั้นเถอะ
อืม ด้วยความที่ว่าพี่ พี่เห็นน้องยูครั้งแรกแล้วพี่พี่รู้สึกว่ามันเหมือนกับพี่ในอดีตในในส่วนหนึ่งนะ แล้วพี่ก็ได้คิดไว้แล้วว่ามันต้องมีวันนี้เกิดขึ้นเว้ยด้วยความที่มันรู้อยู่แล้วก็จริงเว้ยแต่ว่าพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นน่ะมันมันก็
นั่นนี่
ไอเนี่ยแหละ
ทำใจลำบากอะไรเงี้ย
พอ ที่รู้ว่าน้องยูเนี่ยจะออกใช่ไหมพี่ก็ ด้วยความที่ว่าวันนั้นอย่าใช้คำว่าด้วยความที่ว่าคือวันนั้นอ่ะเป็นวันที่คือพี่รับ damage ทั้งสองคนเลยนะคือทั้งทีเกียร์และน้องยู ซึ่งมันทำให้พี่เนี่ย ยอมรับว่าพี่ก็ เออนะนะเออใช่
เฟลดาวเลยอะตอนนั้นน่ะ
และ เออใช่โอเคนะ
แม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ขอให้จดจำทุกเหตุการณ์วเอาไว้
ใช่
ก็ พวกเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอก
อืมตามนั้นแหละเออก็อยากให้จดจำไว้และเมื่อมีเวลาเมื่อไหร่และอยากกลับมา ทักบอกพี่ได้เสมอโอเคนะ
โอเคครับ
หรือมีอะไรไม่สบายใจอะไรพวกนี้ทักหาได้พี่ช่วยได้เสมอยกเว้นเรื่องตังค์ยอมรับเรื่องนี้เลยเรื่องตังค์ช่วยไม่ได้
โอเคครับ โอ้ กำลังจะขอสักหน่อย
เออห้ามไปก่อนห้ามไปก่อนใจเย็นนะหนูใจเย็น
รู้ทันนะเนี่ย
ขอให้เป็นเด็กล่า <coughs> ขอให้เป็นเด็กร่าเริงต่อไปนะครับ
ครับ
จบละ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 ไม่มีอะไรละผมไม่มีอะไรละไป
แยกแยะเลยไหม ตอนนี้หนูยุงกัดแล้วหนูปวด หนูปวดตูดหนูนั่งหนูนั่งบันไดแล้วหนูเจ็บ บ๊ายบาย ยา